พอลมหนาวก็พันในยามราตรียายแหลมโสพีก็ออกมาที่ท่านรัง ชีวิตยายแหลมมันนะ ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยกนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู่คนทำเก่งยำมาหลายปี ถ้าคืนต้องออกมายืนละเลงอะไรอยากทำเพลงให้เป็นจังหวะดี ไม่อยากยาอยากขายเอวก็มีซ้ายที่ขวาที่ได้คืนละกี่จะตาย โอ้ย
เท่มากเลย เห็นไหม มือกลองเท่อะ
วันนี้
นะครับ โอ้ วัยรุ่นไทยเก่งจริงนะครับ โอ้แขกยิ้มใหญ่นะครับแขกไม่เห็นนะครับ
จริงๆจริงๆเรามาเต้นด้านหน้าก็ได้นะคะ
เห็นนะครับมือกลองวัยรุ่นไทยนะครับเก่งจริงนะครับ นะครับ แบบแนมแบบ ตาไม่กระพริบเลยนะครับมองแบบไม่กระพริบเลย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สยามสแควร์นะครับวันศุกร์ที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ผมจะมาอัปเดตนะครับ
ราวที่
ว่า
ในใจ
วัยรุ่นไทยเด็กไทยนะครับจะแสดงความสามารถเก่งกล้าขนาดไหนนะครับต่างชาติจะชื่นชอบขนาดไหนวันก่อนนะครับพี่ๆก็ชื่นชอบนะครับบอก
ความเงียบงันช่างทรมาน
เด็กไทยน่ารักมากนะครับแสดงเก่งอยากดูอีกวันนี้ก็
เมื่อวันวานเคยมีภาพเธอ
เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันเอาไปรับชมกันเลยนะครับ
แต่วันนี้ที่ได้พบเจอ มันฝืนใจจะทนฉันเลยต้อง
ที่นี่สยามสแควร์นะครับคนเยอะ
ลึกบาดและรักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจ ยังเรา เจ็บลึกบาดและรักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจยังเรา จบเรื่องราวด้วยรอยน้ำตา คืนกลับมาไม่เป็นเหมือนเดิม ความมืดมนที่ต้องเผชิญมันไม่มีเธอไม่มีเธอ ความเงียบงันช่างทรมาน เมื่อวันวานเคยมีภาพเธอ แต่วันนี้ที่ได้พบเจอมันฝืนใจจะทนฉันเลยต้องเจ็บลึกบาดและรักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจ ยังรัก เจ็บลึกบาดแผลรักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉัน อยากรักเธอ และในใจเจ็บลึกและโหดร้ายทนต่อไปเจ็บปวดอย่างทนฝืนรักมาลายจบลงเพียงชั่วคืนใจยังยืนสิ่งเดียวก็คือรักเพราะสิ่งนี้ที่ฉันยังหวัง เพราะเธอนั้นคือฝันที่เฝ้ารอ คือบาดแผล รักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจ อยากรัก เจ็บลึกบาดแผลรักมันบั่นทอนความรักไม่แน่นอน ฉันโกรธฉันใจ อยาก รัก
สุดยอดครับวัยรุ่นไทยนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นน้องวากด้วยนะครับไหนพี่เกมลอง
กล้าแสดงออกนะครับต่างชาติขึ้นเต็มเลยนะครับ
ลองวากสู้กับน้องหน่อย
นะครับคนมาเต็ม
สักนิดนึง
ที่นี่นะครับสยามแทบแตก
นะครับ ว่าไงครับพอยเมื่อกี้ผมเห็นน้องไปวากไปเมื่อกี้เดี๋ยวพี่เกมลองวากสู้น้องนิดนึง
ชาวต่างชาติก็มาเยอะนะครับที่ตรงนี้เยอะเยอะจริงๆนะครับ
ไหวไหม ใช่ เดี๋ยวแข่งกันเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องทำให้ดูก่อนสักนิดนึงนิดนึงได้ไหม
แล้วก็มีหลายวงด้วยนะครับ แสดงได้เก่งจริงๆนะครับ
นิดนึง
โอ้
อ่ะเดี๋ยวพี่เกมลอง
อีกทีได้ไหมอีกที
<laughs>
เป็นเป็นไปปล่อยน้องๆดีกว่าพี่ไม่ต้องวางนะครับ
โอเคครับ
ยืนยืนเล่นกีตาร์หล่อๆมองอย่างเดียว
ไปเอาไปเบิ่งวงนั่นอีก
พอแล้วพอแล้วน้อง
วันนี้นะครับพาเดินสยาม
เสียงนักเรียนเสียง
ทั่วสยามเลยนะครับวงนี้ วงนี้ก็อลังการนะครับ
มองหน้าทำไมอยากว้าเหรออยากว้า อยากว้าเหรอ อยากว้าเหรออยากว้าเหรอ ได้ พี่ก่อนพี่ซีก่อน
โอ้ทางนี้นะครับก็เป็นนะครับแบบ นักร้องหญิงด้วยนะครับโซลีลา ป้า โอ้โหมือกลองหญิงด้วย
หมาผมจากหมาคุณจบไหมไม่เป็นแบบ
สุดยอดนะครับ
เมลอนนะผมอยากกดเอาไม่ถึงกดใจเธอบอกว่าถูกมันรักไม่ได้ โอ๊ย
โอ้ เกินนะครับพี่พี่ นี่ครับ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ครับฝรั่ง ฝรั่งนึงกับ ยืนดูเลยนะครับแขก อินเดียเห็นสิ่งนี้นะครับ
อีเมลอนเมลอนเลยนะคะ
โอ้ วัยรุ่นไทยเก่งจริงนะครับ โอ้แขกยิ้มใหญ่นะครับแขกมาเห็นนะครับ
จริงๆจริงๆเรามาเต้นด้านหน้าก็ได้นะคะ
เห็นนะครับมือกลองวัยรุ่นไทยนะครับเก่งจริงนะครับ นะครับ แบบแนมแบบ ตาไม่กระพริบเลยนะครับมองแบบไม่กระพริบเลยข้างหน้าเวทีก็มีด้วยนะครับ สุดอลังการนะครับ ฝรั่งก็หลายนะครับ โอ้มือกลอง
เยลังอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสนใจ ฉันจะเล่าน้ำตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จ้าพอดี ก็ทุ่มคงแต่งองค์ยืนกายชักแถวเรียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวกับ ไม่ยาวตาตียายลำโซพีก็ออกมาที่เส้นรัง ชีวิตยายลำมันนะ ของคุณภาพเสียงเพลงออกนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู่คนทำเก็บงำมาหลายปี ถ้าคืนต้องออกทีวีละเลงอะไรอยากทำเพลงให้ดูจังหวะดี ไม่อยากย้ายอยากขายเอวก็มีซ้ายที่ขวาที่ได้คืนละกี่สตางค์ โอ้ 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 ฮะโอฮะโอ โอ เนี่ย
มีมือกลองเป็นผู้หญิงด้วย เท่มากเลย เห็นไหม มือกลองเท่อะ
วันนี้ยายลำแก่แล้ว ผมยาวปีกลาวเกาหลังเต้นข้างหน้าได้นะคะ เฝ้ารังมีลุงคอยนำทันวีเอาใจ เส้นทางชีวิตที่มันใช่จางโชตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้มารันแม่มาเจ้าแบบสามใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัทพง เต้นไกลเกิน ตรงนี้ก็ว่างเยอะแยะเลย ขอบคุณนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เต้น
พาพี่ๆนะครับไปชมมือกลองสาวครับ
ถ้ามาเต้นตรงนี้
ที่ว่าเล่นได้ดีมากนะครับมือกีตาร์ก็เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ โอ้ อย่างอลังการนะครับ เก่งจริงนะครับ วัยรุ่นไทยนะครับเบิ่ง ชาวอินเดียไม่เห็นนะครับถึงกับถ่ายรูปเลย มีแต่ต่างชาตินะครับข้างหน้าเห็นบ่ ต่างชาติก็เยอะนะครับข้างหน้า นี่ครับ แบบ จัดเต็มจริงๆนะครับ
มันเป็นมุกมันอยู่ในสคริปต์
วันนี้พาอยู่หลังเวทีนะครับ
ขอเสียงให้น้องปันอีกทีได้ไหม ว่าเดียวแค่เดียวแต่จะที่รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อย่ามองว่าการว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะปิดบังไม่กลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยไม่พร้อมทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหมจนเธอมาขอมาโทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยคุณบ้านให้รีบโทรมา ถ้าเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนแล้ววันนี้เธอแม่เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์เธอโอ้ย ไอ้คนอยู่ของเธอเป็นซิวคนนี้มือดีเฉียดไปแค่ดวงของฉันไม่รู้ไม่มีเมื่อไหรเอาใจและใจยังนี้ไว้ก่อนละที เอาเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษาหัวใจ ลงทะเบียนไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนน นี้เธอแม่ให้หน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทรโอ้ย สนใจแลกเบอร์กันไหมคะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่ว่าให้รอแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ยังไงเอาท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษาหัวใจ ลงทะเบียนไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนแล้ววันนี้เธอแม่เห็นนกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอมาแลกเบอร์โทร โอ้โอย
สุดยอดนะครับพี่ๆโอ้ ต่างชาติเต็มเลยนะครับบนหน้าเวทีนะครับ หรือว่าหน้า นักร้องนะครับที่นี่เต็มเลยครับ
ตรงนู้นร้อนไหมคะ
ทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับต่างชาติก็เยอะนะครับเบิ่ง
ตรงนี้เหมือนเหมือนไม่มี เหมือนไม่มี
โอ้
ผ้าใบคลุมเลยอะ
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวกิแหล่งก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
ร้อนมากเลย พร้อมสนุกกันต่อหรือยังคะ
เจอกันคลิปหน้าครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ